พุฒ พุฒิชัยถูกจุ๋ยโกรธหนักหลังให้ความสำคัญลูกมากกว่า ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวของคนบันเทิงที่น่ารักเอามากๆสำหรับครอบครัวของพุฒและจุ๋ย วรัทยา ที่ตอนนี้มีลูกชายวัยกำลังน่ารักน่าชังอย่างน้องพีเจมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ จนถึงขั้นว่าจุ๋ยเริ่มมีอาการน้อยใจสามีเล็กน้อย ว่าสามีไม่ค่อยสนใจตนเอง โดยพุฒได้เล่าว่าเมื่อเดือนที่แล้วนั่งกินข้าวกันอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยรักลูกมากกว่าเขาแล้วเนี่ยเราก็บอกรักลูกก็ถูกแล้วไง แต่เนี่ยเขาบอกรู้สึกใส่ใจเขาน้อยลง แต่ว่าเป็นการพูดเล่นนะ ไม่ได้จริงจัง ซึ่งเราก็แบบก็คงจริงแหละ ก็รักตัวเล็กด้วย แล้วก็รักเขาด้วย แต่เราก็ไม่ได้ง้อยังไง แต่ก็บอกรักเขาเหมือนเดิม เพราะเขาเป็นผู้หญิงที่เสียสละมากๆ เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไป อย่างตอนนี้ก็เป็นโมเมนต์ที่เขาต้องให้นม วันหนึ่งต้องปั๊มนมสามชั่วโมง มันเหนื่อยอะไรอย่างเนี้ย เราก็ให้กำลังใจเขา ซึ่งตัวเราเองเป็นผู้ชายก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าเขา ก็ให้กำลังใจและเข้าใจเขามากๆ แล้วก็ขอบคุณเขามากๆเสมอๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวรูม ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ